เธอสวยที่สุดใน
เริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกเราฟรีสไตล์เดินขึ้นก่อนให้ก้าวซ้ายก่อนนะครับที่ 5 และขวา 6 และวาดมือซ้ายก้าวซ้ายครับที่ 7 และขาขวาเตะขึ้นมือขวาปัดขึ้นด้วย 8 จากนั้นครับผมย่ำขาขวาหมุนสะโพกจากซ้ายไปขวานะครับจังหวะจะเป็น 1 และค่อยๆย่อลง 2 3 และ 4 และ twerk ครับผมย่อลงเลย 5 ข้อมือนะครับจะอยู่ตรงเข่านะและเด้งสะโพกขึ้นครับผมที่และ 6 ซ้ำที่และขึ้น 7 และสะบัดมือออกด้านข้างครับผมหันหลังเลยที่ 8 และกอดอกนะครับจากนั้นครับผมให้ลงน้ำหนักขาขวานะสะบัดมือลงที่ 1 และบิดสะโพกครับผมที่และ 2 และหันครับผมสลับด้านลงน้ำหนักขาซ้ายหันขวาเลยฟรี 3 สะโพกเหมือนเดิมและ 4 และฟรีที่ 5 6 7 8 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูบ้างถ้าพร้อมแล้ว stand by 1 2 3 เดินเลย 5 6 ว่า 7 เตะ 8 สะโพก 1 ย่อ 2 3 twerk ที่ 5 and 6 และ 7 8 หันซ้าย 1 และ 2 ขวา 3 และ 4 ฟรี 5 6 7 8 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งให้เห็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้ว let's go โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับฟรีสไตล์รอจังหวะก่อนนะ และเตรียมเดินมา 5 6 ว่า 7 เตะ 8 สะโพก 1 2 ลง 3 4 twerk 5 และ 6 ขึ้น 7 ออก 8 ซ้าย 1 และ 2 ขวา 3 และ 4 ฟรี 5 6 7 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเพลงนี้ถ้าใครได้ลองฝึกแล้วนะครับติดตรงไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเต้นไม่ได้เต้นไม่ทันย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย